สวัสดีค่ะ คลิปนี้เบนก็จะมาพูดถึง Soul Mission Life Purpose Life Path Higher Purpose มีความหมายว่าอะไรต่างกันยังไงบ้าง ข้อแรกนะคะ Soul Mission ก็คือพันธกิจจิตวิญญาณหรือภารกิจของจิตวิญญาณ เป็นเสมือนโจทย์ใหญ่ของจิตวิญญาณในชาตินี้ เหมือนบทเรียนหลักของจิตวิญญาณของเรา คือสิ่งที่จิตวิญญาณของเราเนี่ยลงมาเกิดเพื่อที่จะเรียนรู้ แล้วก็ต้องเผชิญและเติบโตจากมัน ซึ่งมันไม่ได้จำกัดแค่ชาตินี้ชาติเดียว แต่เชื่อมโยงกับหลายๆชาติ รวมถึงแผนภาพจิตวิญญาณที่ต่อเนื่องกัน เช่น ชาตินี้เรามีบทเรียนที่ถูกเลือกมาแล้วว่า จะต้องมาเจออะไรสักอย่าง เพื่อให้เราเติบโตขึ้นจากจิตวิญญาณและปลดล็อกอะไรบางอย่างออกไป จะทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จอันเนี้ยไม่รู้ แต่คุณก็จะเจอบททดสอบเดิมๆ เข้ามาจนกว่าคุณจะผ่านด่าน ตัวอย่างนะคะ บางจิตวิญญาณเนี่ยมาเพื่อที่จะเรียนรู้การให้อภัย ชีวิตอาจมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราเนี่ยจะต้องเจ็บปวดสุดๆ แล้วเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง อย่างบางจิตวิญญาณเนี่ยมาเพื่อเรียนรู้ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข อาจเจอสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ผลักดันให้เปิดใจและรักโดยไม่คาดหวัง หรือบางจิตวิญญาณเนี่ยมาเพื่อเรียนรู้การเป็นผู้นำ อาจถูกผลักให้ต้องยืนหยัดตัดสินใจและนำพาผู้อื่นนะคะ หลายๆชาติเนี่ยบทเรียนบางอย่างไม่ได้เสร็จในชาติเดียว ดวงจิตอาจพก แพทเทิร์นหรือกรรมข้ามชาติมาเพื่อเรียนรู้ต่อหรือปลดหนี้ในทางของพลังงานนะคะ ข้อที่2 Life Purpose จุดมุ่งหมายชีวิต คืองานหรือบทบาทที่จับต้องได้ ที่เราเลือกทำเพื่อให้บรรลุพันธกิจจิตวิญญาณของเรา คือการที่เราเนี่ยเอาความสามารถและพรสวรรค์ของตัวเองเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองและคนอื่น ไม่ได้จำกัดแค่อาชีพ แต่รวมถึงบทบาทในชีวิตประจำวัน เช่น ถ้าพันธกิจของจิตวิญญาณคือช่วยให้คนมีสุขภาพจิตดีขึ้น Life Purpose อาจเป็นนักจิตวิทยา โค้ชชีวิต หรือทำเวิร์กช็อปช่วยคนหาความสุขของตัวเองอะค่ะ หรือถ้าพันธกิจของจิตวิญญาณคือสร้างความงามให้กับโลก Life Purpose อาจจะเป็นศิลปิน นักออกแบบหรือผู้จัดแสดงศิลปะ ถ้าพันธกิจของจิตวิญญาณคือยกระดับจิตใจผู้คน Life Purpose อาจเป็นครูผู้สอนโยคะ หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับสายเวลเนส อะไรประมาณนี้นะคะ ข้อที่ 3 Life Path หรือเส้นทางของชีวิต เลขเส้นทางของชีวิต ก็คือแนวทางหลักที่ชีวิตเราเนี่ยถูกออกแบบมาให้เราเดินไปในทางที่ถูกต้อง เหมือนถนนใหญ่ที่เราจะใช้ในการเดินทางชีวิตครั้งนี้ ตัวเลขนี้ก็จะได้มาจากวันเดือนปีเกิดของเรา คำนวณแล้ว แล้วก็ถูกย่อให้เหลือแค่เลขตัวเดียวนะคะ ยกเว้นเลข master อย่างเช่น 112233 โดยตัวเลขเนี่ยจะบอกแนวโน้มว่าเราควรเรียนรู้อะไร และมีบทบาทแบบไหนในการใช้ชีวิตจริงในโลก เปรียบเสมือนแผนที่หรือเส้นทางที่จะพาเราเนี่ยไปสู่ Life Purpose และเชื่อมโยงกับ Soul Mission ไม่ได้บอกว่าจุดหมายปลายทาง มันไม่ได้บอกจุดหมายปลายทางทันทีนะ แต่บอกเส้นทางที่คุณควรใช้เพื่อไปถึงตรงนั้น ตัวอย่างนะคะ สมมติว่าคนคนหนึ่งเนี่ย Soul Mission ก็คือช่วยผู้คนให้ตื่นรู้ด้านจิตวิญญาณ Life Path ของเขาเนี่ยก็คือเลข 7 จะบอกว่าเขาเนี่ยจะทำสิ่งนี้ผ่านเส้นทางการแสวงหาความรู้ศึกษาลึกซึ้ง อย่างเช่นในเรื่องของฝึกสมาธิหรือแบ่งปันความรู้ความจริงให้คนอื่นรู้เนี่ย เมื่อถึงเวลาจุดหมายเนี่ย Life Purpose ของเขาก็คืออาจกลายเป็นครูสอนสมาธิ ครูสอนโยคะ หรือนักเขียนด้านจิตวิญญาณอะไรประมาณนี้ค่ะ ข้อที่ 4 Higher Purpose จุดมุ่งหมายที่สูงกว่า ก็คือการที่เราเนี่ยทำบางสิ่งไม่ใช่แค่เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง แต่สามารถเผื่อแผ่ไปยังผู้อื่น เพื่อโลกที่เราอยู่หรือเพื่อความสมดุล ก็เหมือนแบบทำงานให้กับจักรวาลอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เช่น การยกระดับพลังงานของผู้อื่น การสร้างสิ่งดีงามเพื่อชุมชน การเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงระดับโลก Higher Purpose เนี่ยจะเป็นเหมือนการใช้ Life Purpose ในมิติที่กว้างขึ้น เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมไม่ใช่แค่เพื่อของไม่ใช่แค่ตัวเองนะคะ เปรียบเทียบง่ายๆนะคะ Life Purpose เนี่ยจะเท่ากับงานที่คุณทำเพื่อตัวเองและเพื่อใช้ความสามารถ เช่นเป็นครูโยคะ ส่วน Life Purpose เนี่ยก็คือการขยายสิ่งนั้นออกไปเพื่อสร้างผลดีต่อคนหมู่มาก เช่น ใช้การสอนโยคะเนี่ยเพื่อยกระดับสุขภาพจิตและพลังงานของผู้คนในชุมชน หรือเชื่อมโยงให้ผู้คนเนี่ยกลับมารักตัวเอง ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจสาย wellness เนี่ย Life Purpose ก็คือสร้างธุรกิจที่ช่วยคนดูแลสุขภาพกายใจ Higher Purpose เนี่ยก็คือช่วยยกระดับการใช้ชีวิตของผู้คนและทำให้สังคมเนี่ยมีพลังงานที่ดีขึ้น ก็ประมาณนี้นะคะ จบแล้วนะคะกับความหมายต่างๆของคำว่า Soul Mission Life Purpose Life Path Higher Purpose